じゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた、恐れてた。だけどあれなんか違うかも。千里の道も一歩から、石のように硬いそんな意志で、塵も積もれば大和なでしこ、死ぬ気でいや死ぬ気で、ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。神様ありがとう、運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
เออ เป็นอะไรครับ น้องคิงเกมเมอร์นะฮะ
そうそんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと。
เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
私の中のあなたほどあなたの中の私の存在はまだまだ大きくないことも分かってるけれど、今この同じ瞬間共有してる時間、塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。
อาดีคือนาคือว่าดู
あなたを見上げたらそれだけで眩しすぎて。
อ๋อ ครับ แจกทรูนะฮะ อ้าว ขอกลับสวัสดีนะครับ คนแรกเลยที่เข้ามาดูนั่งดู live stream ในตอนนี้นะครับ น้องคีเกมเมอร์นะฮะ <laughs> ตัดภาพพลาดไปนิดนึง โอ้โห แหว่งเลย เดี๋ยว ไม่มั่นใจในเพลง โอเค มั่นใจละ เออ นะฮะ สำหรับคนที่นั่งดู live stream อยู่ในตอนนี้นะครับ ช่วยแชร์ เอ่อ ช่วยช่วยแชร์กันหน่อยนะฮะ ก็มีคนเดียวอะ <laughs> วันนี้ เอ่อ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะฮะ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่อยเป็นจัดรายการธรรมดานะฮะ ตามชื่อไลฟ์เลยฮะ morkungผู้มาพร้อมกับดวงนะฮะ <laughs> ดวงดีดวงร้ายช่างแม่งนะฮะ เออ มาแล้วครับ อยากปิดไอ แชทจังเลย เออ เราอ่านแชทไม่ทันเลยครับ โอเคแล้ว มา ได้เวลาเข้าเกมแล้ว หมดไปเพลงหนึ่งนะฮะ พอดีเดะเลย ก็เข้าใจแค่นี้แน่นอน เชื่อเลย morkungผู้มาพร้อมกับดวง จำไว้นะฮะ
関係なら言葉を消せばいいやって思ってた、恐れてた。だけどあれなんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな意志で、塵も積もれば大和なでしこ。死抜きで癒し
เริ่มกด
あなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。
มาเลยมาเลย แพ็กการ์ดในตำนาน เอ้ย แพ็กการ์ดลูกบาศก์ในตำนานนะฮะ แจกฟรีอยู่แล้วนะครับ ได้ไหม ฮารุกะไม่ขึ้น แสดงว่าใช่เลย โอ้โห เออพาพร้อมกับดวงจริงด้วย ดวงสวย <laughs> อัญมณีพิเศษ โอเคเว้ย มา ตัวใหม่เหรอ ใช่ครับ เอาควบคุมลูกเต๋าบวกกับค่าก่อสร้างถูกเว้ย
中のあなたほどあなたの中の私の存在はまだまだ。
อีเวนต์อัปเดตเมื่อวานนี้นะครับ แต่ผมเพิ่งมาทำรีวิววันนี้นะครับ นี่เลยครับ จิฮิโร่ชุดว่ายน้ำ น่ารักไหมล่ะ
塵も積もれば大和な
นะฮะ skill ของแม่นางคือทักษะแบบทีมนะครับ ที่ติดตัวนะครับ เป็นทักษะทีมนะครับ โคตรอยากได้ น่ารักโคตร <laughs> ใช่ละ โอเคครับ อืมทักษะทีมนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ หรือทีมตัวเองมีโอกาส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เที่ยวรอบโลก นะครับ มาพร้อมกับ skill ติดตัวอันน่าสะพรึงกลัวนะฮะ โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกยังช่องเที่ยวรอบโลกนะฮะ สามารถเดินทางได้ทันทีไม่ต้องรอหนึ่งตานะครับ เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเมื่อไม่แสดงผลและจะกลับเท่าเดิมเมื่อแสดงผลแล้วนะครับ ไงล่ะ สุดยอดไหมล่ะ ซึ่งการได้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดอีเวนต์ให้ดูนะฮะ ซึ่งการได้คือเราต้องมาเปิดลูกบาศก์ในตำนานหาเอานะครับ นี่เลย คุ้มจากที่ดูแล้วคุมเต่าก็เยอะพอตัวนะ คุมเต่าต้องแปดสิบสามนะฮะ S บวกอัพเต็มนะฮะ คุมเต่าแปดสิบสาม ส่วนลดค่าพัน แล้วก็เมื่ออัพเต็ม เออ เมื่ออัพเต็มในอีเวนต์นะครับ จะได้ความสามารถพิเศษคือเป็นแท็กซี่สนามบิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราบินตกเมืองใดปุ๊บ แล้วเราจะ ได้ทอยต่อทันทีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่ครับ รางวัลล็อกอินเขาก็ระบุมาแล้วนะครับ วันแรกได้ลูกบาศก์เพชรนะครับ วันที่สองเป็นแพ็กการ์ดในตำนานนะฮะ วันที่ เออวันที่สิบกรกฎาคมนะครับ เป็นการ์ดหมวกกราศีของจิฮิโร่นะครับ น่ารักชิบ ทำไมถึงจะได้ โอ้ มันเพิ่งขึ้นน่ะ ก็บอกแล้วครับว่าต้องปั่นลูกบาศก์เอาหกชั่วโมงนะครับ ต้องได้หกชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะ fix จากทั้งหมดเจ็ดตัวนะฮะ นี่เลย ลองจับฉันให้ได้สิ ฉันคือตำนานนี่แหละฮะ ไอ้นี่แหละครับ คือความลำบากของประชาชน เออของประชาราษฎร์นะฮะ <laughs> นี่ครับ มันสุ่มจากเท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สุ่มจากทั้งหมดสิบตัวนะฮะ ออกมา แล้วคุณคิดดูครับว่ามันจะมีโอกาสได้ไหม สิบตัวใช่ไหมนะ ตั้งสิบตัวเลยนะ โอ้โห นะฮะ เดี๋ยวผมบอกของรางวัลเลย ถ้าปั่นลูกปั่นตำนาน A นะครับ ได้สามชั่วโมงจะได้เปิดสุ่มได้นะครับ ห้าสิบเพชร ห้าหมื่นทอง ห้าสิบคริสตัลนะฮะ ส่วนถ้าเป็น A สี่ชั่วโมงนะครับ รับร้อยเพชรนะฮะ หนึ่งแสนทอง แล้วก็หนึ่งร้อยคริสตัลนะฮะ ห้าชั่วโมง A สองร้อยคริสตัล อันนี้จะสุ่มเอานะฮะ ซึ่งลูกบาศก์หกชั่วโมง What the fuck <laughs> ลูกบาศก์หกชั่วโมงนะครับ เปิดสุ่มรับนะครับ การ์ด Daniel S บวกนะฮะ มิลัด S บวก Joan of Arc S บวกนะฮะ อาทีน่า S บวก Dark อาทีน่า S บวก เอเรียล S บวก G Hero เอ่อ G Hero ใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะ S บวก คอนสแตนติน S บวก หัวหน้าเลขายุน อาร์ S บวกนะครับ เทพมิว S บวกนะฮะ อืม ซึ่งหมวกกะลาสีของจีฮีโร่นั้นทำอะไรได้นะฮะ ทำอย่างนี้ไงครับ เอามาแลกนะฮะ สะสมครบแปดใบนะครับ แลกเลยนะครับ ลูกบาศก์ในตำนานหกจั่วโบกนะฮะ หกใบนะครับ ได้แพ็กการ์ดคาร์ด S ถึง S บวกนะฮะ สามใบนะครับ เป็นลูกบาศก์ในตำนานนะฮะ เอ่อหนึ่งใบนะครับ ห้าหมื่นทอง อันนี้มารีวิว แบบให้แบบตรงๆเลยนะ ให้แบบ ชี้แจงแถลงไขแบบสุดๆนะฮะ ถ้าเรามีจิฮิโร่นะฮะ อยู่แล้วสามารถแลกลูกบาศก์ในตำนานได้เลยนะฮะ เอาไปแลกกันฟรีๆนะฮะ ซึ่งอีเวนต์เล่นนะครับ ถ้าชนะคูณห้าได้ก็จะได้ลูกบาศก์ในตำนานเหมือนกันนะฮะ ชนะแบบ triple ได้ลูกบาศก์ทองนะฮะ ชนะแบบลายได้ลูกบาศก์เพชรนะฮะ อีเวนต์เล่นเล่นหนึ่งครั้งได้สิบเพชรนะฮะ เล่นครั้งที่สองได้ทองนะฮะ ครั้งที่สามเป็นลูกบาศก์เพชรนะฮะ เพชรนะครับ แล้วก็ครั้งที่ห้าเป็นการ์ดลูกบาศก์ในตำนานหกชั่วโมงนี้ แถลงไขพร้อม เยอะไหมฮะ โอ้โหผมอุตส่าห์มาอธิบายให้ฟังเลยนะ สุดๆนะเนี่ย ดวงสวย ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วสักเท่าไหร่วะ โอ้ เยอะแยะมากมายครับ ปานตะไทยเลย รอสักประมาณวันอังคารนู่นเลยครับ กว่าจะได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเรา เตรียมตัวเข้าเล่นนะฮะ ไม่ดีกว่าวะ เล่นเลขาฮารุนะนะ อืม เสียง ผ่อนผ่อนผ่อน โอเคละ อืม อืม เล่นห้องดีวะ หนักแล้วครับ จังหวะนี้ ห้อง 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 โอ้ จากสามคน อย่าแบกนะว่าค้าง ใช่เลย ไอ ไออย่างนี้มันใช่เลยค้างชัดๆ What the fuck happened? จีโหดโพด <laughs> เอาจริงดิ นั่นไง ว่าแล้วเชียว เด้งนะฮะ เด้งเลยเมื่อกี้นี้ เราคงไม่ต้องปิดไลฟ์กันเพราะอะไรเข้าเกมไม่ได้นะฮะ อย่าเลย ไม่ดีแงม อืม แต่ผมคิดว่าน่ารักจริงๆนะจีฮีโร่เนี่ย จริงดิ อยากได้เอามาเล่นดูอะครับ แต่ เนี่ยมีคนได้ไปแล้ว เพื่อนผมหนึ่งคนนะฮะ ได้ไปแล้ว โอ้ย ใครวะเนี่ย กดผิดตัว กดผิดตัว กดผิดตัวครับ นี่ฮะ นี่ <laughs> โอ้ อยากลองเล่นด้วยกันดูนะฮะ แต่พี่เขาไม่ได้เล่นอยู่นะฮะ พี่บาสนะฮะ จากช่อง Best Fun Channel นะฮะ อ่ะ แล้วทำไมเราถึงชอบเล่นแต่ ห้า เอ็ม วะ ได้คะแนนเยอะเหรอ เกิดปัญหากับเครือข่าย <coughs> โอ้ย กินน้ำแป๊บนะฮะ <coughs> โอ้ย เข้าไม่ได้อะ นั่งกินโออิชิ เดี๋ยวพับ